สวัสดีค่ะ ชันนะคะนามปากกา Chaleeisis ค่ะ
ที่มาของนามปากกาเนี่ยค่ะมาได้ยังไงนะคะ
สองพยางค์แรกอะคำว่าชาลีอะมันมาจากชื่อจริงของฉันเอง ส่วนคำว่า is is เนี่ยมันเป็นมันมาจากเสียงหัวเราะอีอีแต่ว่าเราใช้กับกลุ่มเพื่อนเราว่า is is เออเพื่อให้มันเป็นความรู้สึกว่าพอแบบอะไรก็ตามที่มันเติม s เข้าไปมันจะดูแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเหมือนแบบเป็นเสียงหัวเราะแบบ มากๆประมาณนั้นเอามาต่อท้ายชื่อตัวเองก็เป็น Chaleeisis ความหมายแบบประมาณว่าอยากให้แบบใครก็ตามที่เข้ามาอ่านนามปากกาเนี้ยเขาก็จะได้รู้สึกแบบอารมณ์ดีประมาณนี้ค่ะ
อย่างนี้เท่ากับว่าโทนเรื่องเลยเนี่ยค่ะจะเป็นโทนแนวแบบว่าโรแมนติกอบอุ่นหมดเลยหรือเปล่าคะ
อ่าใช่ใช่ค่ะเน้นแต่งนิยาย feel good เป็นหลักเลยแบบอ่านแล้วแบบก็เป็น feel comedy อ่านง่ายอ่านสบายๆอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นรู้ที่มาของนามปากกาแล้วค่ะขออนุญาตไปต่อที่ว่าจุดประกายเริ่มแรกเลยที่ทำให้แบบพิมพ์นิยายต๊อกแต๊กเลยลงเรียลงเว็บเนี่ยค่ะมาจากไหนเอ่ยคะ
คือตอนนั้นน่ะเราอะก็เป็นเหมือนนักอ่านคนหนึ่งที่อ่านนิยายเรื่องหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าชอบมากชอบมากๆแล้วมันเป็นเหมือนกับว่า มันมีประโยคที่ทำให้เราอะ มีมุมมองแบบการใช้ชีวิตเราเปลี่ยนไปเลย
อืม
เออแล้วเราก็เลยชื่นชมนักเขียนคนนั้นมากเขาเป็นนักเขียนที่แบบอายุน้อยแต่ว่ามีงานออกกับสำนักพิมพ์เก่งมากๆอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่า
อืม
เอ้ยถ้าแบบ เราอยากเป็นให้ได้แบบนี้เราอยากเก่งให้ได้แบบนี้บ้างเราก็คิดว่าเออเนี่ยเขาอะอายุยังน้อยอยู่เลยเขายังทำได้เลยทำไมเราจะทำแบบเขาบ้างไม่ได้อันเนี้ยอันเนี้ยคือแบบจุดแรกเลยที่แบบว่าตัดสินใจว่าเออเราจะต้องเขียนนิยายแบบจริงๆจังๆแล้วแหละอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะนิยายเรื่องแรกเนี่ยค่ะได้ลงจนจบไหมคะ
จบค่ะ
จบ
จบแต่ว่าใช้เวลานานมากใช่
อย่างนี้ขอแอบเจาะเลยนิดนึงว่านิยายเรื่องแรกเนี่ยค่ะอ่าที่มาเป็นยังไงแรงบันดาลใจแล้วก็ชื่อเรื่องอะไรค่ะ
เป็นนิยายแบบแนววิศวะเลยที่เป็น แนว mass ในช่วงนั้นค่ะชื่อเรื่องว่า Love Life เขียนสื่อรัก
อืม
ส่วนแบบเออที่มาเราอะมาคิดว่าแบบเราจะเขียนอะไรดีนะตอนนั้นเลยนะแบบว่าเราอะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเขียนฉากนี้ฉากนี้แต่ว่ายังแบบปะติดปะต่อเรื่องไม่เก่งเราก็เลยเขียนเหมือนว่าเอาตัวเราที่ตัดสินใจจะเป็นนักเขียนเนี่ยใส่เข้าไปแบบใน character นิยาย เพราะว่าเหมือนแบบตอนนั้นเราให้นายเอกอะเป็นนักเขียนนิยายเหมือนกันเรียนนิเทศเหมือนที่เราเรียนอะไรแบบนี้เออมันมันมันจะเป็นเหมือน feel แบบเราเอาตัวเองไปเขียนนะคะ แบบสิ่งที่เราชอบหรือว่าอะไรก็ตามที่เราเจอเรื่องแบบที่เราเจอในชีวิตประจำวันเรื่องการเรียนอะเราก็จะใส่ไปในนิยาย
เรื่องแรกที่บอกใช้เวลานานเนี่ยเลยค่ะแล้วก็เหมือนเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในนิยายด้วยเลยเนี่ย อันเนี้ย feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ค่อนข้างที่จะดี ดีมาก เพราะว่าเหมือนแบบว่าเราอะเราเขียนนิยายด้วยความชอบ
อืม อืม
แล้วแนวที่เราชอบอะมันดันเป็นแนวที่นิยมพอดีอะไรแบบนี้ ซึ่งตอนนั้นน่ะเราลงที่เว็บเด็กดีก่อน เพราะว่าช่วงนั้นน่ะมันเป็นยุคที่แบบเด็กดีบูมมากๆอย่างเงี้ยเราก็เราก็ไปลงที่เว็บนั้น แล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่า feedback อะเราที่เขียนนิยายเรื่องแรกอะใครเขาแบบคอมเมนต์อะไรยังไงอะเรารับฟังแล้วก็เอามาแบบพัฒนางานตลอด จนแบบว่าช่วงที่นิยายจบไปเงี้ยค่ะ มันจะมีนักอ่านเขาเอาไปรีวิวลง Twitter ให้
อืม
แล้วมันก็เป็นแบบจุดที่ peak ที่สุดละในนิยายเพราะว่าพอเอาไปลงรีวิวปุ๊บเนี่ย คนเห็นเยอะมาก นิยายเราอ่ะเพิ่งจบไปแบบแบบเลย เราคิดว่าเฮ้ยเราได้ยอด engage เท่านี้คือแบบที่สุดของเราแล้วสำหรับเราที่เป็นนักเขียนใหม่เขียนนิยายเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าน้องมันก็ไต่อันดับขึ้นไปเรื่อยๆจนแบบติด
อืม
top อันดับหนึ่งของเว็บเด็กดีในหมวดนิยายวายซึ่งแบบเราได้เป้าหมายแรกมาก็คือแบบนิยายติด top เว็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบดีใจมากสำหรับแบบนักเขียนมือใหม่อะเนาะเออตอนนั้นก็คือแบบสุดๆจริงๆ
แต่จากวันแรกจนถึงวันนี้ค่ะฟ้าเชื่อมั่นว่าเรื่องแรกคงไม่ใช่เรื่องสุดท้ายก็เลยอยากจะถามว่าตัวละครตัวไหนที่เขียนมาทั้งหมดอะค่ะแล้วรู้สึกชอบมากที่สุดคะ
ตัวละครที่รู้สึกว่าชอบที่สุด
อืม
เออจะเป็นนายเอกที่ชื่อกฐินค่ะ จากเรื่องถ้าอยากได้ต้นฉบับก็ทำตัวให้มีประโยชน์หน่อย น้องเขาแบบมี character ที่สู้ชีวิตมากๆค่ะ เขาเป็นคือในเรื่องอะเขาเป็นบกที่จะต้องไปแบบว่าตามเก็บต้นฉบับอะไรอย่างเงี้ยของแบบพระเอกที่เป็นนักวาดการ์ตูน
อืมอืม
ซึ่งนางเป็นคนที่ทำงานร่วมด้วยยากอะค่ะ แต่แบบเออพระเอกก็ชอบให้นางเอกอะไปทำ research แปลกๆอะไรแบบเนี้ยแต่แบบนางเอกก็คือสู้เออฉันฉันก็เลยรู้สึกว่าเขาว่าเป็นไอคอนที่ทำให้เราอะมีความแบบอยากสู้ชีวิตอะไรแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็น character design ที่ตัวเองชอบมากแต่ความจริงตัวอื่นก็ชอบนะมันก็จะแบบลดหลั่นกันไป
อยากจะถามนิดนึง feedback ที่เข้ามามากมายเนี่ยค่ะเจอกระแส feedback แบบไม่ดีบ้างไหมคะ
เจอค่ะ มันก็จะมีทั้งที่นำมาปรับใช้กับงานได้กับที่นำมา <laughs> ปรับใช้ไม่ได้ เพราะว่าบางบางอันคือเป็นเราก็เรียกได้เลยว่าเป็นคำด่าอะไรแบบนี้ เจอเรื่องที่สองเลยแบบเราเคยเจอคอมเมนต์ที่แบบรุนแรงมากๆถึงขั้นแบบว่าคือฝังใจมากเลยจนถึงตอนนี้ผ่านมาหลายปียังจำได้เขาบอกว่าเหมือนแบบเราอะเขียนนิยายเรื่องแรกอะเราเขียนไว้ดีมากแต่ว่าเรื่องเนี้ยเราเขียนได้ตกต่ำมากตอนนั้นนะมันมันก็เสียใจค่ะ
อืม ถามเรื่องไม่ดีมาแล้วถามได้ไหมคะว่าคราวนี้มีเหตุการณ์ไหนที่ทำให้ใจฟูบ้างไหมคะ
เหตุการณ์ถ้าเป็นแบบจากนักอ่านเนี่ยเขาก็มาคอมเมนต์ให้กับเราประมาณว่าเอองานของเราอะทำให้เหมือนแบบเขายิ้มได้นะอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เหมือนแบบเออเขาได้แบบอะไรไปจากมันเยอะมากๆมันเป็น มันเป็นเหมือนจุดที่เราเคยได้อะไรมาจากงานของคนอื่นเหมือนกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันก็เป็นความแบบ complete ในการเป็นแบบนักเขียนคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ
คุณชันเองอะค่ะรู้สึกอย่างไรบ้างกับการที่ได้ชื่อว่าเป็นนักเขียนนิยายอะค่ะ
ต้องยอมรับเลยว่าที่บ้านอะไม่สนับสนุนการเป็นนักเขียนเลยสักนิดเดียวคือช่วงแรกอะมันลำบากมากที่เราจะแบบนั่งเขียนนิยายในบ้านแต่พอเหมือนแบบว่าเราเขียนนิยายจบเราหารายได้จากมันได้เราแบบ ส่งตัวเองเรียนนะคะจากแบบการเขียนนิยายอะไรเงี้ยมันเป็นมันเป็นอีกทางนึงที่แบบทำให้ครอบครัวยอมรับด้วยกับแบบสายอาชีพนี้แต่ว่าแบบพอหลังจากเรียนจบฉันก็มีความรู้สึกว่า
อืม อืม
เออเราอยากเป็นนักเขียนนั่นแหละไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเราชอบที่จะอยู่ตรงนี้เราก็อยากจะแบบทุ่มเทกับมันให้เต็มที่ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นแบบนักเขียนอาชีพแหละค่ะฉันรู้สึกว่าตัวเองอ่ะอยากจะเป็นคนที่เก่งขึ้นไปอีกเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเรายังมีสิ่งที่เราแบบอยากจะเขียนให้นักอ่านได้อ่านอีกแบบเยอะมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนที่ฉันเริ่มเขียนนิยายอ่ะฉันเขียน ไปพร้อมกับเรียนไปด้วย
อย่างเงี้ยพอคนมาฟังเนี่ยค่ะอาจจะแบบมีคนอยากแบบก้าวสู่เส้นทางนักเขียนเหมือนที่คุณซันเป็นนะคะอันเนี้ยถ้าคุณซันแนะนำทริคได้แบบหนึ่งข้อคุณซันมีอะไรแนะนำเขาไหมคะ
ทริคล่ะคะแนะนำว่าถ้าสมมติว่าตั้งใจที่จะเขียนนิยายจริงๆสร้างเป้าหมายให้กับงานเขียนก่อนว่างานเขียนเนี้ยเราจะเขียนนิยายเพื่ออะไรเป้าหมายของเราคืออะไรเราเขียนเพื่อความสุขความสนุก
อืม
หรืออะไรที่มากกว่านั้นอะถ้าสมมติว่าเราเขียนเพื่อความสุขเราเขียนอยากเป็นงานอดิเรกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา enjoy กับตรงนี้เราก็ทำแต่ถ้าสมมติว่าเราอะตั้งใจจะทำเป็นอาชีพเราต้องศึกษาเยอะหน่อยก็อาจจะต้องไปดูแนวตลาดไปศึกษาการตลาดของแบบสายนิยายหน่อยว่าแบบเฮ้ยเขียนแนวไหนมันถึงจะแบบขายได้ง่ายเออแต่แต่แต่ก็ไม่ได้อยากให้ฝืนตัวเองเกินไปนะคะถ้ารู้สึกว่าทำแล้วมันแบบมันไม่มีความสุขเลยมันแบบมันทรมานมากมันไม่ใช่แบบสิ่งที่เราคิดก็หยุดอืมให้ทำแบบเอาตามที่แบบตัวเองพอใจอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบอย่าอย่าอย่าท้อถอยอย่าเพิ่งท้อในแบบจุดเริ่มต้นอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีใครแบบ ที่จะแบบพีคประสบความสำเร็จตั้งแต่แบบนิยายเรื่องแรกมันมันก็น้อยอะอย่างของฉันฉันมีความรู้สึกว่าตัวเองอะโชคดีแต่ว่า ในในขณะที่ความโชคดีนั้นอะเราไม่รู้เลยว่าหลังจากนั้นอะเราจะได้รับโอกาสแบบนั้นอีกเมื่อไหร่เราก็ต้องแบบพัฒนาฝีมือของตัวเองไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยให้ผลงานเป็นตัวพิสูจน์เหมือนกัน
อยากให้คุณชันนะคะฝากผลงานตัวเองสักนิดค่ะ
ฝากผลงานให้ฝากตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่อง เอ่อถ้าอยากได้งานก็ทำตัวให้มันเป็นมิตรหน่อยค่ะเพราะว่าเป็นงานล่าสุดที่ได้รับโอกาสตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์เออก็ก็ขอฝากเรื่องนี้ค่ะมันเป็น spin-off ต่อจากเรื่องถ้าอยากได้ต้นฉบับก็ทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยเนี่ยค่ะมันเป็นงานที่มาคู่กันมันเป็นเรื่องแนวแบบ Slice of Life วัยทำงานที่ฉันรู้สึกว่า Love Line ของมันอ่ะมันน่าจะให้อะไรกับตัวนักเขียนมือใหม่ได้เยอะ เพราะว่าอย่างอย่างเรื่องที่แนะนำไปเนี่ย ถ้าอยากได้งานก็ทำตัวให้มันเป็นมิตรหน่อย ฉันนำการทำงานในกองบรรณาธิการหนังสืออะไปเขียน และในนั้นเนี่ยมันจะมีพวกเทคนิคต่างๆอะค่ะของแผนการโปรโมทหลังบ้านที่แบบว่าเราใช้จริงๆในแบบงานสำนักพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่คิดว่าเออนักเขียนมือใหม่มาอ่านน่ะน่าจะเป็นประโยชน์กับเขาพอสมควรค่ะ ก็แนะนำเรื่องนี้จริงๆ เป็นสำนักพิมพ์ Sunflower Book ค่ะ รูปแบบ อีบุ๊ก ก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Sunflower Book นะ Twitter หรืออะไรอย่างงี้ รับรู้ว่าขายตอนไหนประมาณนั้นค่ะ
คราวนี้ฝากผลงานตัวเองแล้ว อยากจะให้คุณชันนะคะ ฝากอะไรถึงนักอ่านที่ติดตามคุณชันเสียหน่อยค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่แบบสนับสนุนกันมาตลอดในแบบระยะเวลาที่ผ่านมา เราอาจจะแบบมีเรื่องที่ทำผิดพลาดลงไปหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่แบบทุกคนก็คือให้โอกาสมาตลอด เออ แล้วก็แบบมันจะมีช่วงที่แบบหายไปนานๆ แล้วก็กลับมาลงนิยายอะไรเงี้ย คือทุกคนก็ยังแบบรออยู่เสมอ ก็นิยายที่เปิดเรื่องไว้ทั้งหมดก็สัญญาว่าจะเขียนให้จบ แต่ว่าอ่ะบางอย่างอาจจะใช้เวลานานนิดนึง แต่ก็ขอให้แบบรอกันอย่างใจเย็นค่ะ แล้วก็ฉันจะตั้งใจเขียนผลงานดีๆให้นักอ่านอ่านต่อไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ